ผู้พิพากษาได้อ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการจังหวัดสระแก้วเป็นโจทยื่นฟ้องนายจุมพลสุภาพงศ์ค่ะหรือผอ.ตุ๊อดีตผอ.โรงเรียนจำเลยในคดีฆาตกรรมนางสาวมายุรีหรือน้องหลิวนะคะขณะนั้นน้องอายุเพียง 18 ปีเท่านั้นซึ่งหลังจากจบม.6
ค่ะ
ค่ะก็ได้ไปทำงานเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีและก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2555 ทั้งนี้เราย้อนอดีตกลับไปก่อนนะคะในช่วงนั้นที่มันเกิดเหตุเนี่ยญาติได้ร้องขอความช่วยเหลือไปที่ศูนย์คนหายมูลนิธิกระจกเงาและพยายามติดตามข้อมูลเกี่ยวกับศพไร้ญาติจนกระทั่งพบว่าน้องหลิวเนี่ยถูกฆาตกรรมและนำศพมาทิ้งอำพรางคดีไว้ที่ป่าอ้อยในพื้นที่ตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วหลังจากผ่านไป8ปี
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้พอเหตุมันเกิดเนี่ยเขาก็ต้องใช้ระยะเวลากว่าจะตามหาเนี่ย8ปีเลยทีเดียวกว่าจะทราบว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วทั้งนี้พอมีการดำเนินคดีความก็ได้มีการรื้อฟื้นคดีว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนหายอย่างเดียวนะแต่มันมีการถูกฆาตกรรมด้วยแล้วก็มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยได้นำตัวฟ้องดำเนินคดีฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทั้งนี้คุณแม่ของน้องหลิวนะคะตอนนี้ก็อายุ56ปีแล้วแล้วก็ครอบครัวนะคะได้มีการร้องขอต่อศาลให้บังคับจำเลยค่ะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา
อืม ค่ะ ค่ะ
44/1 ตามประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญานะคะเนื่องจากการกระทำความผิดของจำเลยให้คุณแม่เนี่ยได้รับความเสียหายแน่นอนการที่น้องเสียชีวิตไปน้องไม่ได้แค่จากโลกนี้ไปแต่คุณแม่เนี่ยก็ได้รับความสะเทือนใจ
ค่ะ อืม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการค่าใช้จ่ายที่เป็นการจัดงานศพและมีค่าเสียขาดการอุปการะจากผู้ที่เสียชีวิตตามกฎหมายนั่นหมายความว่าถ้าน้องหลิวไม่ถูกฆาตกรรมในวันนั้นน้องอาจจะมาทดแทนคุณแม่ได้อาจจะมาช่วยเหลือคือทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้โดยมีน้องหลิวนะคะแต่คือไม่มีน้องหลิวแล้วไงทีเนี้ยยอดที่จะต้องเหมือนกับมีการจ่ายนะคะก็อยู่ที่
ค่ะ อืม ค่ะ
1,788,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมปี 2555 ซึ่งเป็นวันที่จำเลยเนี่ยทำการละเมิดต่อผู้ร้องนะคะล่าสุดค่ะหลังจากที่ศาลวิเคราะห์จากพยานหลักฐานทั้งหมดมีความชัดเจนแล้วก็เชื่อได้ว่าจำเลยนะคะคือผอ.จุมพลเนี่ยเขาทำจริงทำเรื่องนี้จริงๆจึงมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตและให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมชดเชยตามคำร้องมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
1,700,000 บาท
ค่ะ
แต่ทั้งนี้โอ้โหยอดนี้มันไม่ใช่เงินได้มาแล้วจะสบายใจคุณแม่เขาเสียใจมากกว่าที่ลูกเขาจากไปเงินจะมาเท่าไหร่เนี่ยมันทดแทนจากความรู้สึกที่เสียไปเนี่ยไม่ได้
อืม ค่ะ ชีวิตที่เสียไปแล้วอืม
ทีนี้ทางด้านผอ.จุมพลนะคะก็ถึงกับสุดเลยเพราะว่าศาลเนี่ยเขาเหมือนกับได้ตัดสินอย่างชัดเจนเขาก็ได้มีการหยิบยาดมขึ้นมาในกระเป๋านะคือนึกภาพแบบล้มทั้งยืนอะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาอยู่ในสภาพนี้นะคะโดยศาลก็แนะนำนะคะให้จำเลยอุทธรณ์ในชั้นฎีกาต่อไปก่อนที่จะถูกตำรวจที่ประจำในศาลเข้ามาควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ อืมค่ะ